สวัสดีครับ สวัสดี เพื่อนๆ FC ทุกท่านนะครับ เพื่อนๆพี่น้อง ชาวไทยชาวพุทธทุกท่านนะครับ ที่ เคารพรักทุกท่านนะครับผมวันนี้นะครับก็มีโอกาสนะครับ ได้มาพูดคุยนะครับผม กับท่านผู้ชมนะครับ วันนี้ก็เป็นวันคล้ายวัน อะไรอ่ะเป็นวันคล้ายวันสัตตนาคาลำลึกนะครับ ก็คือวัน ที่รำลึกถึงนะครับ เป็นประจำทุกปีของ องค์เทพ พญานาคนะครับ ที่ปกปักรักษาอยู่ที่ บริเวณ องค์พระธาตุพนมนะครับผมที่ตั้งอยู่ที่ตัวอำเภอนะครับผมตอนนี้ผมใช้ฉาก ที่บ้านผมนะครับ อันนี้ก็คือองค์ปู่พญานาคนะครับ ที่ เคารพอยู่ที่บ้านนะครับ วัดพระธาตุพนมนะครับ วันนี้นะครับตอนเย็นก็จะมีการ จัดพิธีนะครับ จัดพิธี บวงสรวงนะครับ บูชานะครับ เทพเจ้าเหล่าพญานาคนะครับ ที่ปกปักรักษา ที่ องค์พระธาตุพนมนะครับ ที่มีอยู่หลักๆก็คือ 7 องค์นะครับผม นอกเหนือจากนั้นก็มีมากกว่านั้นนะครับ แล้วก็มีมาก่อนนะครับผมแต่จะพูดถึงประเด็นของ องค์ปู่พญานาคนะครับ ทั้ง7นะครับที่รักษา อยู่ในวัดพระธาตุพนมนะครับ ก่อนอื่นผมก็ต้องขอ ดูข้อมูลเพิ่มเติมด้วยนะครับ จากในเน็ตด้วยจากคำบอกเล่านะครับ ของครูบาอาจารย์ด้วย แล้วก็ที่ตัวเองได้ศึกษานะครับ ได้บวชได้เรียนมาด้วยนะครับ <coughs> นะครับ เรื่องนี้
มาพบเจอกับ ทุกท่านอีกครั้งหนึ่งนะครับผม วันนี้มาแปลกนะครับ ปกติก็ทำคลิปสัพเพเหระนะครับผม วันนี้ก็จะมาพูดเรื่องนะครับ เรื่อง งานตอนเย็นนี้นะครับ ที่วัดพระธาตุพนมนะครับผม วันสัตตนาคารำลึกนะครับ จัดขึ้นทุกๆปีนะครับ ของวันนี้นะครับ ทุกๆปีนะครับผม ในเดือนนี้นะครับเป็นขึ้นกี่ค่ำนะครับ ผมก็ถือเอาวันนี้นะครับ วันใกล้เคียงกับวันนี้นะครับ วันนี้ก็4 ค่ำนะครับผม เดือน 11นะครับ ก็ ตอนเย็นนะครับ ผมก็จะมีพิธีที่วัดพระธาตุพนมนะครับ รำลึกถึงองค์พญานาคทั้ง7นะครับ ที่ ทำหน้าที่ปกปักรักษาอยู่ที่ องค์พระธาตุพนมนะครับ ผมจะต้องเปิดดูชื่อนะครับ พญานาคทั้ง7นะครับ แต่ก่อนนั้นนะครับ ผมประมาณพ.ศ. 2500 ประมาณนี้คืนหลังนะครับ แต่ก่อน เทพเทวดาที่ปกปักรักษาอยู่เนี่ยจะเป็นอีกตระกูลหนึ่งนะครับ ที่ปกปักรักษาที่องค์พระธาตุพนมนะครับ หลังจากที่ประพฤติไม่ดีนะครับผมประพฤติไม่ดี กินถือศีลบาทฆ่าศีลบนนะครับกินของเส้นสวงของชาวบ้านนะครับผม ซึ่งทำไม่ถูกนะครับ พระองค์อินทาธิราชนะครับก็เลยได้มอบหมายให้ องค์สัตตนาคาทั้ง7พี่น้องนะครับให้มารักษาองค์พระธาตุพนมแทนนะครับเมื่อมาถึงแล้วก็ให้ขับไล่เทวดาเหล่านั้น หนีออกไปให้หมดสิ้นนะครับ องค์พระธาตุพนมองค์ พญานาคทั้ง7ก็ได้อยู่ ปกปักรักษาองค์พระธาตุพนมจากนั่นมานะครับผมจนถึงวันนี้นะครับนับเวลาได้ก็นะครับ60 กว่าปีเนาะนะครับผมประมาณนะครับผม เอาคร่าวๆนะครับ ถ้าอยากรู้ละเอียดนี่ต้องไปดูในข้อมูล <laughs> ที่ทางวัดได้ลงบันทึกไว้นะครับทีนี้อันนี้เราก็มาพูดคร่าวๆนะครับเพราะว่าเย็นนี้ก็จะได้ไปร่วมงานนะครับผม องค์พญานาคทั้ง7นะครับ ท่านนะครับเป็นเทวดานะครับเป็นเทพนะครับผมเป็นเทพเหล่าตระกูลนาคนะครับ แต่ก่อนนั้นท่านอยู่ที่สะอโนดาตนะครับ อยู่ตรงเทือกเขาหิมาลัยนะครับถือว่าเป็นประเทศทิเบตนะครับ อยู่โน่นนะครับแล้วก็ที่นี้ก็มาอยู่ที่นี่นะครับผมมีวิมานอยู่ใต้ฐานองค์พระธาตุพนมนะครับผมเป็นวิมานทิพย์นะครับ ดังนั้นนะครับองค์พญานาคทั้ง7นะครับมีชื่อเรียกว่า พญาสัตโธนาคราชเจ้านะครับองค์ผู้ใหญ่ที่เป็นประธานนะครับมีชื่อนะครับตามหลักอริยทรัพย์นะครับอันประเสริฐนะครับผม องค์ที่สองชื่อว่าศีล พญาศีลวุฒินาโคนะครับผม องค์ที่สามพญาโอตปะวุฒินาโคองค์ที่สี่พญาสัจจวุฒินาโค องค์ที่ห้าพญาจาคะวุฒินาโคนะครับแล้วก็องค์ที่หกพญา ปัญญาเตชะวุฒินาโคนะครับอันนี้คือองค์เทพพญานาค ทั้ง7นะครับที่ปกปักรักษาอยู่ที่องค์พระธาตุพนมนะครับ นอกเหนือจากนั้นนะครับถ้ามีคำถามว่าองค์พญานาคมีแค่นั้นใช่ไหมนะครับไม่ใช่นะครับผม องค์พญานาคที่ปกปักรักษาอยู่ก่อนแล้วนะครับก็มีนะครับ ก็มีอยู่แล้วหลายท่านหลายองค์เหมือนกันนะครับ และองค์ที่สร้างที่นครพนมนะครับ พญาศรีสัตตนาคราชอันนั้นก็เป็นอีกองค์หนึ่งนะครับจะไม่ใช่ทั้ง7นี้นะครับผมอันนั้นเป็นพญานาคที่อยู่ฝั่งลาวนะครับ แต่ ทางนครพนมได้สร้างเป็นเลนด์มาร์กนะครับตรงนั้นนะครับผม ท่านก็ปกปักรักษาทั้งไทยทั้งลาวนะครับทีนี้พญานาคถ้าเป็นกษัตริย์ที่ฝั่งไทยก็จะเป็นพญาศรีสุทโธนาคราชนะครับหรือปู่ศรีสุทโธนะครับ ที่สัญลักษณ์อยู่ที่คำชะโนดนะครับผม นะครับ พอถึงวันพระ องค์พญาศรีสุโธท่านก็มาจำศีลที่วัดพระธาตุพนมนะครับเพราะว่าวัดพระธาตุพนมเนี่ยเป็น เป็นป่านะครับเป็น เขาเรียกอะไรภูกำพร้าเป็นป่าปฏิบัติธรรมเป็นสถานที่นะครับผมเป็นสถานที่ปฏิบัติธรรมนะครับในภพภูมินั้นนะครับ ครับเพราะฉะนั้นนี้นะครับ เย็นนี้ก็พบกันนะครับที่วัดพระธาตุพนมนะครับ ผมก็ จะไลฟ์สดนะครับไลฟ์สดพาถือไม้กันสั่นพาดู จุดต่างๆนะครับทั้งที่เป็นโรงทานด้วยทั้งที่เป็น จุดที่เขา ทำเครื่องบวงสรวงนะครับผม ก็ถือว่าเป็นประเพณีนะครับเป็นวัฒนธรรมอย่างหนึ่งที่มีมาช้านานนะครับควรจะ ในเมื่อเกิดขึ้นแล้วก็ควรจะรักษาไว้นะครับเพราะว่าเป็นสิ่งที่ดีงามเนาะนะครับ คนเราก็อยู่ได้ด้วยเครื่องยึดเหนี่ยวจิตใจนะครับผมนะครับสิ่งเหล่านี้นะครับเรามองไม่เห็นนะครับแต่ ไม่ใช่ว่าไม่มีนะครับก็อยากจะ เชิญชวนนะครับผมอยากจะเชิญชวน ชาวพุทธนะครับแล้วก็ ลูกหลานองค์ปู่พญานาคทั้งหลายนะครับ ผมก็เหมือนกันนะครับผมก็ เกิดที่นครพนมนะครับเกิดที่บริเวณแห่งนี้ก็ ถือว่าเป็นลูกหลานนะครับองค์เทพไทยเทวดานะครับเป็นลูกหลานพญานาคลูกหลานพระธาตุพนมนะครับ ก็ อยากจะนะครับพาท่านผู้ชมนะครับไปชมเย็นนี้นะครับผมไปด้วยกันนะครับ จะได้ เจออะไรนะครับหลายๆอย่างเนาะนะครับ ตอนนี้บรรยากาศนะครับผม ตอนเย็นเนี่ยนะครับในขณะตอนนี้เขาก็จัดของกันนะครับจัดของ ผมก็ไม่ได้มีภาพให้เพื่อนๆดูนะครับพาไปดูทีเดียวตอนเย็นนะครับ แล้วก็คืนนี้นะครับยิ่งใหญ่อลังการนะครับผมหวังว่าคงฝนไม่ตกเหมือนเมื่อวานเนาะนะครับ เมื่อวานนี้เป็นวันพิธียก ปรียอดนะครับทองคำที่วัดพระธาตุพนมนะครับ ก็ผู้คนก็ไปกันเยอะนะครับท่ามกลางสายฝนนะครับเป็นบุญบารมีนะครับ ก็ยินดีกับทุกท่านนะครับที่บริจาคทรัพย์บริจาคกำลังกายนะครับมาช่วยกันนะครับวันนี้ก็เป็นวันงานอีกวันหนึ่งที่ พวกเราชาวพุทธนะครับแล้วก็ลูกหลาน ข้าโอกาสองค์พระธาตุพนมก็จะได้ไปร่วมนะครับผมรำลึกถึงนะครับ องค์พญานาคนะครับที่ปกปักรักษานะครับ ก็อยากจะให้นะครับทุกๆคนเข้าใจว่า พญานาคที่ปกปักรักษาอยู่องค์พระธาตุพนมนั้นนะครับท่านก็มีชื่อของท่านนะครับมี7ตนของท่านแล้วก็มีพญานาคอีกที่อยู่มาก่อน ในองค์พระธาตุพนมก็มีอีกหลายหลายตนนะครับก็ได้ยินมาว่ามีปู่พญาคำแดงบ้าง อีกหลายตนนะครับผม นะครับที่เป็นพญานาคนะครับที่อยู่มาก่อนด้วยนะครับ ท่านอยู่มาก่อนแล้วนะครับแล้วก็ ที่มาที่วัดพระธาตุพนมทุกวันพระใหญ่เนี่ยก็จะเป็นปู่พญาศรีสุโธนาคราชนะครับท่านมาจำศีลนะครับ ท่านจะมาตลอดนะครับ แล้วก็ องค์ปู่ พญาศรีสัตตนาคราชนะครับที่นครพนมนะครับที่ตัวจังหวัดนะครับ อันนี้ก็เป็นอีกองค์หนึ่งนะครับแต่ส่วนมากนะคนไม่เข้าใจนะครับก็จะมองรวมกันไปหมด <laughs> ความจริงถ้าเราลองแยกแยะนะครับผม เราไปดูในหลายๆที่นะครับที่เขา สร้างนะครับองค์พญานาคก็จะมีชื่อนะครับผมมีชื่อไว้นะครับที่มุกดาหารนะครับใต้สะพานมิตรภาพไทยลาวก็มีนะครับผมแล้วก็ที่มุกดาหารที่วัดภูมโนรมนะครับ หลายๆที่นะครับแม้กระทั่งอยู่บ้านผมนะครับก็มีองค์ ปู่ท่านเหมือนกันนะครับแต่ผมก็ไหว้ลักษณะแบบ รวมๆนะครับเป็นตัวแทนของ องค์ปู่พญานาคนะครับผมซึ่งเป็นบริวารของ พญา วิรูปักขะท้าววิรูปักขะนาคราชนะครับผมซึ่ง ท่านเป็นพระมหากษัตริย์ เป็นกษัตริย์ในชั้นจตุมหาราชิกานะครับกษัตริย์ในชั้นจตุมเนี่ยมีอยู่4พระองค์นะครับ มีท้าวเวสสุวรรณนะครับที่เป็น ผู้ใหญ่สุดนะครับเป็นพญายักษ์ ท้าวเวสสุวรรณแล้วก็พญา วิรูปักขะ นะครับแล้วก็มีอีก2องค์นะครับที่เป็นเทวดาแล้วก็คนทันนะครับผมพูดชื่อเป็นบาลีจำไม่ได้นะครับ เป็นคนทัน ยักษ์ครุฑนาค ยักษ์ครุฑ ยักษ์ นาค คนทันเทวดานะครับมีอยู่สี่จำพวกนะครับที่เป็น เหล่าที่อยู่ภายใต้ของกษัตริย์ทั้ง4พระองค์นะครับผม เดี๋ยวยังไงเราพบกันใหม่นะครับ ตอนเย็นนี้นะครับผมจะไลฟ์สดนะครับผม อันนี้พูดคุยสัพเพเหระกันแค่นี้ก่อนนะครับขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมครับผมสวัสดีครับ